คุณประภัสร์ก่อนที่จะถามเรื่องวันอยู่บำรุงขอถาม เรื่องตัวของคุณประภัสร์นิดหนึ่ง
มาอยู่โอกาสใหม่ยังไง
ยังไม่เข็ดการเมืองอีกเหรอเนี่ย
คือจริงๆแล้วก็ คือคงเป็นเรื่องของเข็ดหรือไม่เข็ดนะครับผมว่ามันเรื่องที่ว่า ทางพรรคเนี่ยเขามีความเห็นว่าผมยังสามารถที่จะมาช่วยในเรื่องของงานของประเทศชาติได้นะฮะ
ครับ
จะช่วยเรื่องของระบบขนส่งมวลชนทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เรื่องอื่นๆนะฮะที่ผมก็มีประสบการณ์อยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ก็คิดว่าถ้าเราตราบใดเนี่ยนะฮะยังทำงานได้ยังเป็นประโยชน์กับประเทศชาติได้ก็ควรจะทำนะครับ
โอเคโอเค
ในฐานะคนไทยครับผม
โอเค จุดเริ่มต้นเริ่มมาอย่างไรก็คือคุณปลัดตุ๋มคุณจตุพรหัวหน้าพรรคไปชวนหรืออะไรอย่างไรครับ
อืม
ก็มีนะฮะพี่ๆน้องๆกันนะฮะที่อยู่กับทางท่านปลัดเนี่ยนะก็มาชวนแบบเนี้ยเราไปคุยดูหน่อยไหมเขายังต้องการ อย่างนั้นสึกความรู้นะที่เกี่ยวเรื่องที่เขาอยากจะทำคือปัญหาการจราจรในกรุงเทพเนี่ยนะฮะรวมถึงปัญหาเรื่องการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหามาตลอด
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีความชัดเจนอย่างพี่นายก็เห็นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
เกิดอุบัติเหตุตั้งหลายครั้งเนี่ยนะฮะแต่เราไม่เคยบอกได้เลยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ ครับ
แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกไหมมีใครรับประกันไหมมันเป็นเรื่องการที่ว่าทุกอย่างก็โยนไปให้กับผู้รับเหมาช่วงหรือแม้กระทั่งผู้ขายนะฮะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการก่อสร้าง
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับครับครับ
ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะฮะ
โอเคโอเคโอเคผมมั่นใจในประสบการณ์ในความรู้ของคุณประภัสร์แต่อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
กลับการเมืองอีกครั้งทำไมเลือกกลับกับพรรคโอกาสใหม่ ถ้าจะกลับการเมืองอีกครั้งถ้าอยากจะมีโอกาสทำอะไรต่อมีอะไรตามความเชื่อความคิดของตัวเองทำไมเลือก เริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งที่พรรคโอกาสใหม่
ถ้าพูดตรงๆนะฮะก็คือว่าผมว่าพรรคนี้เขาก็ยังเปิดกว้างนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยทางท่านหัวหน้าพรรคนะฮะก็แนวคิดของท่านเนี่ยนะฮะก็คืออยากได้คนที่มีประสบการณ์มาช่วยทำงาน
อืม
นะในขณะที่พรรคอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยตรงกับวิธีคิดของผมเท่าไหร่นะฮะเพราะผมว่าทุกอย่างเนี่ย
โอเคโอเค
มันนอกจากเรื่องของ นะเรื่องของอายุอานามแล้วเรื่องของประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ครับ
สถานะของคุณประภัสร์ในพรรคโอกาสใหม่เป็นอะไรครับ รองหัวหน้าพรรคเลขาพรรค กรรมการพรรคหรืออะไรครับ
โอ้ยผมไม่ใช่คนประเภทนั้นคือไม่จำเป็นนะฮะคือช่วยอะไรได้ผมก็ช่วยทุกเรื่องก็หารือเรื่องอะไรที่เรามีความรู้ความสามารถอยู่เราก็ยินดีนะฮะ
ค่ะ
เราก็ทำเต็มที่ครับผม
โอเคโอเค
ซึ่งเรื่องตำแหน่งไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะ
โอเคโอเค
ครับผมครับ
คุณประภัสร์จะลงปฏิริษีไหมเนี่ยสสปฏิริษีไหม
ก็ รอดูก่อนครับเพราะผมเองผมก็อย่างที่เรียนนะคือผมอยากจะทำประโยชน์ให้กับ พรรคนะฮะในด้านไหนก็ได้นะฮะไอ้เรื่องการลงเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย เรียนพี่นายตรงนะผมเฉยๆนะฮะ
อืม
ผมเฉยๆครับ
ครับครับ
ค่ะ คุณประภัสร์แล้วในช่วงหาเสียงเนี่ยคุณประภัสร์จะมีบทบาทยังไงคะช่วยกำหนด strategy นโยบายหรือทำอะไรยังไงบ้างคะให้กับพรรคนี้ค่ะ
เดี๋ยวต้องพักคงมีการหารือนะครับว่าใครจะช่วยกันยังไงคือทุกคนก็ อยากจะให้คนนะฮะที่สามารถช่วยได้นี่ก็ลงไปช่วยกันนะครับเพื่อที่ว่า ให้อย่างนั้นสึกอธิบายให้ประชาชนทราบว่าพรรคโอกาสเนี่ยเราจะทำอะไรให้กับสังคมเราจะทำอะไรเป้าหมายหลักของเรานะฮะเกี่ยวที่เกี่ยวกับประเทศนะฮะหรือเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับสภาพอะไรฮะหมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเอายังไงตอนนี้ประเทศไทยก็มีหลายเรื่องนะที่ยุ่งอยู่
ครับ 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 ครับ
เขมรก็วุ่นวายอยู่เนี่ยนะครับครับผม
ครับ ครับครับ ผมจำได้ว่าในอดีตที่คุณประภัสร์ไปยุ่งกับการเมือง ก็ ถูกตลกบริโภคไปก็จำนวนไม่น้อยเสียเงินไปก็ต้องเยอะ
ครับ
กับการเมืองครั้งนี้
ครับ
ตั้งบัตเจ็ตที่จะเสียอีกเท่าไหร่
คง <laughs> อย่างที่เรียนนะฮะ ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคือที่เรียนว่าผมเนี่ยอยากจะมาช่วยเรื่องการที่ว่า ให้ข้อคิดให้ข้อมูลในฐานะที่ก็ผ่านมาเยอะนะฮะนะครับแล้วก็ดูว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับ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 ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่เลยเหรอครับ
นะครับจะมุ่งไปตรงนั้นนะฮะครับ
ไอ้ที่ผมถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยภาษาคนรู้จักกัน
ครับผม
รู้ว่าในอดีตเสียไปเยอะถูกตลกบริโภคไปก็เยอะมาครั้งนี้
ครับ
ถูกกะเกณฑ์ให้ต้องร่วมอะไรต้องมีอะไรกับเขาด้วยหรือไม่เป็นห่วง
อ๋อครับขอบคุณนะฮะที่ไหนขอบคุณจริงๆนะฮะรวมถึงคุณแมวสาวด้วยฮะก็
ต้องลงทุน ต้องลงขันกับเขาเท่าไหร่เที่ยวนี้ต้องลงขันกับเขาเท่าไหร่
ไม่หรอกครับผม
ไม่นะ
ไม่ฮะไม่ฮะยืนยันฮะ
สัญญากับผมว่าจะ
ลงแรงลงแรง
โรงแรง
ลงแรง
ไม่เสียค่าโง่อีกแล้วนะ
แน่นอนฮะโรงแรงแน่นอนแต่ว่าการเรื่องเงินคงไม่ครับผม
โอเคสัญญากับผมว่าครั้งนี้จะไม่เสียค่าโง่อีกแล้วนะ
ลงแรงลงแรง
ไม่ครับเพราะถ้าทำงั้นสงสัยคงจะคุณภรรยาคงจะบอกออกจากบ้านไปเถอะ
ไม่เหมือนเมื่อครั้งสมัครผู้ว่ากทมใช่ไหม
ครับ
ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยครั้งนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับไม่ครับครั้งนั้นครั้งเดียวฮะครับผมยอมรับยอมรับ
อันนี้เราคุยกันแบบคนรู้กันนะ
ครั้งเดียวเกินพอ
ใช่ครับ
ครั้งเดียวเกินพอใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกเนาะ
ใช่ครับแน่นอนครับขอบคุณมากที่เป็นห่วงครับ
เอา
รอติดตามต่อแล้วกันนะคะกับบทบาทของ
โอเคเอาละครับขอบคุณมาก
ครับผม
พรรคโอกาสใหม่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับมีอะไรคุณอมรรัตน์นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าประภัสร์นะคะคุณประภัสร์จงสงวนค่ะ
จริงๆแกเป็นคนดีนะและแกก็เป็นคนเก่งด้วยแต่ในทางการเมืองเนี่ย ก็ต้องมีดาวฤกษ์สักดวงหนึ่งที่จริงใจกับแกแล้วก็เห็นความสามารถของแกแล้วก็หยิบฉวย
เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์
แก เอาไปใช้งานจริงๆนะ
ใช่
ต้องย้ำว่าจริงๆนะ
ต้องใช้จริงๆจริงเพราะว่าประภัสร์เป็นคนเก่งคนหนึ่งค่ะ